ด่วน สมปองไลฟ์สด ประกาศถอนตัวจากรายการ ชาวเน็ตสุดงง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากนายสมปองนครไธสงหรืออดีตพระมหาสมปองสึกออกจากการเป็นพระและลุยทำงานเพลงเป็นนักร้องและงานรีวิวสินค้าต่างๆรวมถึงทำงานพิธีกรในรายการต่างๆรวมถึงรายการของทีวีพูลโดยตอนนี้นายสมปองได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักของเจ๊ติ๋มทีวีพูลสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นายสมปองโพสต์คลิปเปิดใจในเพจสมปองนครไธสงถึงงานพิธีกรใน 3 รายการของช่องทีวีพูลไว้ว่า
สวัสดีครับ ผมสมปองนครไธสงครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงแถลงให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับซิทคอมมหาพาสนุกนะครับ รายการถึงไหนถึงกัน และโทรติดทิศตอบ 3 รายการนี้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามทั้ง 3 รายการนี้ เพราะถึงมีผมนะครับก็ยังมอบความสุขความสนุกและข้อคิดให้กับทุกท่านได้ ผมเองก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านเมตตาติดตามผมมาตลอดนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข วันนี้มีเรื่องแถลงชี้แจงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย